นี่นะครับก็ตอนนี้น้องทีมโค้ชนะครับกำลังแต่งหน้าเตรียมตัวจะไปถ่ายรูปวันนี้นะครับ อันนี้ช่างแต่งหน้าจำเป็นนะครับจำเป็นต้องทำครับคือหาช่างแต่งหน้าไม่ทัน เป็นไงบ้างครับน้องตูนหลังจากที่ได้ลองแต่งหน้า
รีบอยู่ค่ะ
น้องทีมโค้ชนะครับ
รีบอยู่ค่ะ
รีบครับ
รีบอยู่ค่ะ
มีภารกิจต่อไง
รีบอยู่ค่ะรีบอยู่ค่ะ
เออ
โอ้โห วันนี้น้องตูนเขาก็ตื่นเต้นนะครับ พอดีเขามีอีเวนต์เยอะเนาะวันนี้
เขาคุยกันอยู่
In my lab, I got. In my lab, I got. In my lab. You can smell it way before you step in my lab. Make decks go deaf when I pump it in my lab. Huh? What? Talk about, huh? What? What you say? I gotta see.
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ต้อง
วันนี้เรามาถ่ายรูปกัน เรามาถ่ายรูปให้กับสองหนุ่ม สุดหล่อ
<laughs> สองหนุ่มสองมุม
ใช่ครับเขาไลฟ์บ่อยแล้วเขาไม่มีรูปไงเราก็เลยต้องมาหารูปให้
อ่า
เอาก็ไอที่โค้ชบอกว่า ปั้นพอร์ตจาก1 ล้านเหรียญ มาเป็นแค่200,000โอเคครับจริงจังไปแล้วครับ
นี่ work อะไร
ใช่
ตั้งเหรอ
ใช่
ดีมากครับหนึ่งสองสามปิดข้างนี้แล้วหันหน้าผม ผมขอฟัง
จะเปลี่ยนรูปแล้วเดี๋ยวทำอย่างนี้แหละ
หนึ่งสองสาม ประมาณทำไม จับมือเดียว ยกหนึ่งสอง
เออ
โอเค
นี่เรามาถ่ายรายการโหนกระแสนะครับ
<laughs> อุ้ยวันนี้หล่อจัง
ธรรมดาแหละครับ เรา daddy
ของพี่ชามะนาวน่าจะเป็นตัวนี้
Daddy ว่ะ daddy หล่อทุกคนเลยค่ะวันนี้ฟัง
โลกใบนี้มันจะเล่นตลกกับเรา
ทำไมหรอ
ตอนนี้เรากำลังจีบสาวเราจะไม่หล่อ ตอนเราที่เริ่มมีเมียเราจะเริ่ม
ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว
พอเรามีลูกปุ๊บเราจะหล่อขั้นสุดเลย เราจะดูมันคือการที่บ่งบอกว่า ดูดีแล้วคุณก็ต้องอยู่กับครอบครัว
จะบอกว่ามีครอบครัวแล้วพัฒนาตัวเองได้แล้วถ้าเกิดมีหลายครอบครัว
พัฒนาหลายครอบครัวไง
ก็เราก็เลี้ยงดูหลายๆคนไงให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วก็ใช่ครับ
ดอกเบี้ยอะไรดอกเบี้ยเท่าไหร่ อารมณ์นิดนึง ไม่งั้นมันจะตึงเกิน
<laughs> ว้าว หล่อจังเลยอ่ะทุกคนวันนี้
โอ้เป๊ะแล้วทีนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง เยอะไปครับ
โหยฟิลเตอร์แบบพร้อมมาก
ชื่อก็บอกอยู่ว่าโอโม่
โอโมออสโม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตึงเลยนะหนึ่งสอง
เออตึงตึง
โอเคครับ
ไม่ตึงมันดึงเอง โอเค
รูปเซตนี้เราสามารถเปิดบริษัทอีกบริษัทหนึ่งได้ บริษัทที่มันใส่หมวกกันน็อกแล้วขี่ไปตามบ้าน
อ๋อ
ดีมากครับหนึ่งสองหนึ่งสอง อย่าลืมอย่าทวงอีก
พี่จำเล็บสไปเดอร์แมนได้ไหม
ที่ยืนอยู่ อะไรอะไรอะไร
หน้าแบบหน้าคนเอ๋อดีมาก
ธรรมชาติ
อันนี้เป็นลุคที่แบบไม่เคยแต่งมาก่อนเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ เอาเสื้อใหม่ขนาดนี้
จริงๆเราเป็นคนหน้าตาดีไงเราแค่เอาแว่นปิดความหล่อ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ไหมคิว
ใช่ครับ คิวก็หล่อ
พวกเราหน้าตาดีกันทั้ง
นี่ร้านกาแฟคิวดูก่อนไหมล่ะเอาลงซื้อ
สวยไหม
อะไรสวย
ร้านสวยไหม
ร้านสวยอยู่แล้วเมื่อกี้โอเคอยู่
สภาพ
น่าจะได้ประมาณคนละ 80,000 รูปวันนี้
เขาจะมีไลฟ์ของเขา
เขาจะมีไลฟ์ของเขา
ใช่
รายการอะไรนะพี่โต้ง หมายถึงว่า
เขามีวางแผนเพจของเขาด้วยไง
ไลฟ์สาระ
คิวน่าจะเอาไปหลอกผู้หญิง
หลอกผู้หญิงวะ
ขอแค่อย่างเดียวถ้าเกิดเอาไปหลอกไม่ยกห้ามเอาโลโก้ไปใส่ด้วย
พี่โต้งกับพี่คิวไม่เคยถ่ายรูปแบบวันนี้ใช่ไหม
ถ่ายตัวนี้ไม่
เออไม่เคยเนาะเป็นไง
เคยจะถ่ายคลิปแบบอื่น
เอ้ย
คลิปเที่ยว
ไม่มีใครแก้
ยิบเลย
ทุกคนหมดแรงแล้วอะ
ไม่มีใครแก้ไม่มีใคร
ทุกคนหมดแรงแล้วตอนนี้
เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่าอย่างนี้มันเขาเรียกว่ามันเหนื่อยแต่มันได้งาน เขาถ่ายเก่งเขาถ่าย
เขาถ่ายเก่งมาก ประสบการณ์การเป็นพระเอกครั้งแรกเป็นยังไงบ้างพี่โต้ง
อ๋อเป็นหลายครั้งแล้วครับ
เอาหมายถึงว่าเป็นพระเอกแบบในตากล้องตรงนี้
สนุกดีครับ
นะ
ก็สนุกดีสนุกดี
ครับ
แล้วก็ชอบเพราะว่ามันภาพถ่ายออกมาสวย
จะเอารูปไปอวดที่รักกี่รูปครับ
น่าจะต้องทั้งหมด
เดี๋ยวเขาหาว่าที่หายไปนานหายไปไหน
ดูทั้งหมดเขาพิมพ์มาก่อนแล้ว เอามาให้ดูด้วยนะคะ
นี่ไงกดอัดแล้วโอเคสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
เช็คอีกทีนึงเช็คอีกทีนึง
นี่
มันก็สวัสดีอย่างเงี้ยเราไม่ได้กดอัด
เห็นไหมนี่ตัวเลขสีแดงๆมันวิ่งแล้วนี่เห็นปะโอเค
เลขแดงๆวิ่ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
SL แล้วพี่ว่าถ้าเลขแดงๆวิ่ง
เฮ้ยปิดไม้หมดแล้วไม่เหลือ
อ๋อเป็นเลขเขียวๆโอเค
นะเนี่ย
เฮ้
ไม้หน่อย
ที่จริงวันนี้วันอะไรนะวันศุกร์ใช่ไหม
ใช
วันศุกร์โอเคไม่มี
่
coaching นะครับน่าจะเจอกันอีกที
<laughs> ก็คือมึงชอบประโยคนี้ใช่ไหมวันศุกร์โอเคไม่มี coaching
บางทีก็หลอนๆไงเฮ้ยตอนเย็นจะมีอะไรหรือเปล่า ต้องหันไปดูปฏิทินตลอด
ก็ วันศุกร์ไม่มีไง
เมื่อวาน coaching Trader Warrior สนุก
Trader Warrior
ใช่ท่าที่3
เมื่อวานเท
เมื่อวาน Super Trader
เมื่อวานเทสั้น
เทสั้นเทสั้นพอดี
ใช่ใช่ Super Trader นะครับ
สนุกดีให้คิวลุย
สนุกดี
ผมก็นั่งฟังอยู่ข้าง
แล้วก็มาไล่ดูท่าที่3คราวนี้ก็เลย
ๆอ้าว ไอ้เหี้ยเลี้ยวผิดไฟแดงไม่เป็นไร
ฮะโอ้โห
ว่าจะพาไปตรงนู้นแล้วไม่ติดไฟแดงเนี่ย
นี่แหละ อยากหัดทำบล็อกบนรถ
เพลินไง
ไม่เป็นไรติดไฟแดงเดียว
ก็ชีวิตนี้ถ้าดู rejection เป็นใช่ไหม
M5 นี่เทรนไหลมาตั้งแต่ข้างล่าง
เดี๋ยวขับรถก่อน
เดี๋ยวขับรถ
เอาเหรอ
ขับรถก่อน
ขับรถก่อน เขาคุยกันอยู่
เดี๋ยวจอดก่อนก็ได้จอดบายตรงนี้แหละ
เมื่อกี้คือเขาคุยกันอยู่
อ๋อ อยากมีส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วมก็ rejection เนี่ยถ้าเกิดดูเป็นเนี่ยมันก็จะช่วยอะไรวะคิวมันช่วยอะไรนะ
ช่วยในการ confirm ครับ ช่วยในการ confirm ก็คือเกิดปุ๊บก็คือกดเข้าเทรดได้เลยนะครับ
โอเคนะ นะครับ
เออ
ไม่ต้องมันนี่เน็ตใช่ไหม
มึงไม่ให้แบบรายละเอียดเขามากกว่านี้หน่อยมาเอากล้องมานี่นะครับ
กดเลย ไม่ต้องตั้ง TPSL ด้วยกดไปก่อน
คือ rejection เนี่ยมันเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่ามันถูกปฏิเสธในช่วงแนวรับแนวต้านตรงนั้นเนาะ
ถูกปฏิเสธว่ะ
พูดง่ายๆก็คือ มันเหมือนกับกำลังจะมีแรงขายเข้ามาใช่ไหมแต่โดน
เออ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
แรงซื้อตบคืน มีแรง
ถ่ายรูปให้รูปหนึ่ง
ขายเข้ามามีแรงซื้อตบคืน
เรากำลังกลับถ่ายรูปส่งมา
มันก็เลยเป็นสัญญาณหนึ่งที่เป็นการดูลักษณะการกลับตัวได้ดี
หลายๆคนก็ได้
เออ
ใช่ใช่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปติดตามเพจต้อง Warunyuu นะครับ
จริงๆหรอ
ไม่2 นาทีเนี่ย
เอา
น่าจะบวกมาแล้วประมาณ60กว่าเหรียญ
อืม
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
เกือบกิโลหนึ่งนะ
กดหลอดเดียวไง
2 นาทีเนี่ย
แป๊บเดียว
ก็ขึ้นมา60จุด
เนี่ยหาตังค์ได้ประมาณ 2,000 บาทละ
ได้ชาบูละ
เลี้ยวเลยไหมล่ะ
ได้
<laughs> ก็ได้อยู่นะ
เรือเนื้อล้วนๆมาแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ยพาจอด
จริงๆจริงๆเนี่ย กำไรบวกตรงเนี้ยแบบเนี้ยมันบวกแบบเนี้ย แต่ว่ามันยังไม่สร้างสวิงไงถ้าเกิด แบบตั้งไว้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะอันตราย แต่ตอนเนี้ยมันมาแล้ว 88 เหรียญเนี่ย
เรามันก็คนอันตรายซะด้วยสิ
88เหรียญถือว่าน้อยนะ
อืม
น้อยกับ1 ล็อต
มันเรามีกฎหนึ่งว่าถ้าเกิดเราจะอยู่บนรถเราอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวไงแล้วเรากดเล่นเนี่ย เราต้อง money management แบบหาร3หาร5หาร6ลงไปอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวนั่งอยู่บนรถแล้วตึงเนี่ยหน้าตึง <laughs> อย่างชอบอ่ะ Travis Scott
เมื่อกี้ลืม
กาวิสคอนพี่คิวเมื่อ
กาวิสคอน
ต้องเอื้อมมือไปเปิดไอ้
กี้เหรอ
ชื่อมันเท่มากเลยนะ Travis Scott เนี่ย แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าดังอ่ะ เหมือนชื่อต้อง Warunyuu อ่ะ
เออแค่ฟังก็รู้แล้วว่าดัง
เออ แค่ฟังก็รู้แล้วว่าดัง ถ้าเกิดเพิ่ม volume หน่อยยิ่งดัง <laughs> ทุกวันนี้มันยิ่งใช้ไมค์มันไม่ค่อยเป็นอยู่ <laughs> ไม่ชัวร์
ขอข้อคิดหนึ่งข้อที่ได้ในวันนี้หน่อยค่ะเพื่อเป็นการปิดคลิป
โอเค ก็คือว่าถ้าเกิดเรา อยากไปถ่ายรูปเนาะ เราก็ควรที่จะเตรียมชุดให้พร้อมช้อปปิ้งให้เสร็จ เสื้อผ้าก็ซื้อใหม่บ้าง
<laughs> ในเสื้อผ้าก็ซื้อใหม่บ้าง
เออ เออ
ฟังไว้นะคิว เดี๋ยวจำได้ว่าก่อนออกมามีใครบอกว่าซื้อทีละ3
เออ
ตัว
<laughs> ข้อคิดก็คือเสื้อผ้า
<laughs>
ทุกวันนี้ก็คือ
<laughs> ถ้า
เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
เออ
ถ้าซื้อใหม่ได้ก็ซื้อ ลองดู reference ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองดู ref ใน Instagram บ้าง
เออ
ว่าเขาแต่งตัวยังไงนะครับ แล้วก็ช้อปปิ้งบ้างช้อปปิ้งให้เป็น
ดูชาวโลกบ้าง
ใช่
แล้วถ้าไม่มีตังค์อะครับ
ก็ไปเทรดครับ
เออ
ไปวางแผนเทรด
อ้าวแล้วเราจะเรียนเทรดได้ที่ไหน
เราก็เรียนเพจเทรดได้ที่เพจต้อง Warunyuu ช่อง YouTube ก็มี
เราขายกันอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยได้ตังค์หรอก แต่เป็นการแบบเทรดเพื่อมิตรภาพ
เทรดเอาสังคม
มิตรภาพระหว่างใครครับระหว่างเรากับโบรกเกอร์
เทรดเอาสังคม ใช่
เออ
แต่ว่าถ้าเกิด มาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงยังไงทุกคนที่เทรดไปเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องรวย อันนี้มันเป็นกฎของเกมนี้อยู่แล้ว ใครอยู่นานคนนั้นได้ตังค์
อืม
ใครอยู่ไม่นานคนนั้นอาจจะได้แบบ ได้ตังค์บ้างแหละ แต่ว่า มันถ้าเกิดยังไม่ได้ปรับในเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องปรับอ่ะ มันก็จะทำให้บางทีเกิดความเครียด
อืม
รู้สึก นอยกับการแพ้บ้าง ไม่แพ้บ้าง ชนะบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายก็ไปขาดทุนหนัก
อืม
เพราะนั้น พยายามแบบมองให้เราอยู่ในเกมนี้ให้ได้นานที่สุด
อ่า
long term long term นะครับ บ๊ายบายทริปนี้จบแล้วถึงออฟฟิศแล้ว นะครับ เฮ้ เอาแล้วก็ไล่ yeah.